กินไขมันเท่ากับอ้วน ความเข้าใจผิดที่พังหุ่นมานักต่อนัก เคยไหม สั่งข้าว ไม่เอาไข่แดง งดอะโวคาโด ไม่กล้ากินถั่ว เพราะกลัวอ้วน ความกลัวนี้จะทำให้คุณผอมยากยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ วันนี้เราจะมาเคลียร์ให้จบว่าไขมันจริงๆแล้วทำให้อ้วนไหม หลายคนยังเชื่อว่าไขมันเท่ากับแคลอรี่สูง เท่ากับตัวการที่ทำให้อ้วน เลยหลีกเลี่ยงทุกอย่างที่มีคำว่ามัน แต่คุณรู้ไหมคะ ไขมันไม่ใช่ทุกชนิดที่เลวร้าย ไขมันมีทั้งดีและร้าย ไขมันทรานส์ ขนมแปรรูปของทอด น่ากลัวจริงค่ะ แต่ไขมันดีอย่าง ถั่ว อะโวคาโด ไข่แดง ปลาแซลมอน กลับจำเป็นต่อร่างกาย คำถามไขมันดีคืออะไร ทำไมต้องกิน ร่างกายเราจำเป็นต้องใช้ไขมันดี เพื่อดูดซึมวิตามิน เอ ดี อี เค ไขมันดีช่วยสร้างฮอร์โมน ควบคุมความหิว และช่วยให้เราอิ่มนานขึ้น เพราะนั้นกินไขมันดี เท่ากับอิ่มไวไม่กินจุกจิก แถมยังช่วยเผาผลาญไขมันดีขึ้น ไม่ทำให้น้ำหนักพุ่ง อย่ากลัวไขมันแบบรวม แต่ให้เลือกกินอย่างฉลาด เช่น เช่นอะโวคาโด ไข่เต็มฟอง แซลมอน อัลมอนด์ ถั่ววอลนัท และน้ำมันมะกอกค่ะ เลี่ยงของทอดกรอบ มาการีน ขนมแพ็คซองที่มีคำว่าไขมันทรานส์ ใครที่ยังกลัวกินไขมันแบบนี้อยู่ คอมเมนต์มาเลยค่ะ แชร์ให้เพื่อนที่ยังเข้าใจผิดอยู่รู้ความจริง